สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนราศีครับตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับ ผมอยู่ที่ GS ภานุวัฒน์ฟาร์มพี่น้องครับ เป็นฟาร์มงัวบราห์มันลูกผสมครับของ น้องกล้วยพี่น้องครับเดี๋ยวพ่อพี่น้องเบิ่งว่าเมื่อนี้นะครับน้องกล้วยสิมีที่เด็ดก็คืองัวนะครับราคาจังไดแน่แล้วก็สิเป็นราคาจักบาทแล้วก็มีงัวมันแบบใดแน่พี่น้องครับ ผมพาพี่น้องเบิ่งราคางัวแต่โตกันครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องหมูหันฟาร์มด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาน้องกล้วยแนะนำตัวนะครับ
จ้า น้องกล้วยเนาะจ้า GS ภานุวัฒน์ฟาร์มจ้า
ครับเจพนุวัฒน์ฟาร์มมื้อนี้เขามีงัวขายทั้งหมดจักตัวครับ
มีทั้งหมด12ตัวจ้ะ
12ตัวเดี๋ยวบ่อยฟังก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับน้องกล้วย
14ตัวจ้ะ
14 เห็นบ่ตะกี้น้องกล้วยเห็นงานยังครับตะกี้เดี๋ยวเขาบางคนบ่ได้จากเขา
เฮ็ดงานโรงงานเนี่ยจ้ะเฮ็ดเกี่ยวกับเครื่องจักร CNC จ้ะ
เครื่องจาก CNC แฟนกับเห็นงานโรงงานด้วยกัน
จ้า
แฟนจบวิศวะคือจบยังก่อนครับ
จบวิศวะจ้ะ จบป.ตรี
ป.ตรีวิศวะแต่ว่าสองคนนี้เขาตั้งใจลาออกจากงานมาอยู่บ้านเพื่อสิเลี้ยงลูกแล้วมาเลี้ยงเฮ็ดอาชีพเสริม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เป็นอย่างคือเลี้ยงรับเป็นอย่างคือคิดว่าถึงมาเลี้ยงงัวขายงัวครับ
ก็คิดว่า หลักๆเลยก็คือแฟนมักจ้ะ
แฟนมัก
จ้ะ
บัดนี้เขาก็เลยขัดบ่ได้ตอนนี้ถามแน่ว่าเขามักบ่ไปสนามงัวเนี่ย
ก็มักอยู่จ้ะ แบบครอบครัวเฮ็ดแนวใดก็มักนำกันล่ะจ้ะจั่งส่งเสริมกันไปได้เนาะจ้ะ
นี่นะครับคนสิเจริญไปหนาครับคือว่าไงบางคนเป็นผู้หญิงเนาะครับเนาะไปการมาไปตลาดงัวนี่บางคนไปบ่ได้เด้คือยังไอ้ตะกี้บ่เคยไปไอ้ก็สิว่าทำใจบ่ได้ทีเนาะไปเดี๋ยวให้เบิ่งงัวแต่ละตัวกันครับที่นี่ครับเดี๋ยวไปตัวใดก่อน เอานะวันนี้มีทั้งหมด
ไปโต
14ตัวครับพี่น้องครับวันนี้ครับคือว่าอลังการพี่น้องครับอยู่นี่นะครับกับของน้องกล้วยครับคือแฟนเป็นวิศวกรลาออกจากงานครับมาเห็นงานอยู่นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเพิ่งตัวแรกครับตัวนี้ของน้องกล้วยครับ ตัวนี้แม่สาวนะครับเนาะ
จ้าแม่สาวจ้ะ
แม่สาวเป็นงัวติดฮินดูบอซินนะติดหูน้อยหนึ่งจากอายุประมาณจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณ12เดือนจ้ะ
ประ
ได้บ่จ้ะ
มาณปีกว่าเนาะตัวนี้นะครับตัวนี้ท้องว่างนะครับเนาะเป็นแม่สาวท้องว่างนะครับประมาณปีกว่าพี่น้องครับตัวนี้หูยาวนะครับก็ถือว่าโครงสร้างดีครับพี่น้องครับอ้วนดีนะครับแล้วก็ ลำตัวดีครับตัวนี้ไปครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้39จ้ะ
39,000 บาท น้องกล้วยบอกผิดว่าครับ
ว่าจ้ะเปิดไว้
เปิดไปพี่น้องเลย
39,000 บาทจ้ะ
39,000 บาทไอ้นึกว่าสิห้องเป็นแสนนะครับเพราะว่าบางเทื่อน้องไอไปตลาดนัดโคกระบือไอก็เห็นราคาแต่เทื่อไอตกใจครับนี่ก็แสนแสนแสนแต่ว่าโอ้อันนี้ไอเข้าว่าตรงนี้แล้วนี่เด้อ มันที่ไม่ขีดตะหนอดขึ้นอยู่มันคือหนอกเนาะครับอยู่ขาแต่ว่าสามารถรักษาได้นะครับตัวนี้บ่เป็นปัญหานะครับอ่ะถือว่างัวราคา
จ้า สำหรับคนอยากเอาไปต่อยอดจ้ะ
สำหรับคนไปต่อยอดเนาะเนี่ยอยู่ขาข้างขวานะครับเพราะเป็นหยังนะครับแต่ว่าถือว่าบ่เป็นตำหนินะครับให้พี่น้องไปบ้างเพราะว่าราคานี่คือราคาห้อง39,000 บาทมีใส่อะไรตัวนี้ครับหายากครับราคาสินะครับ เอาถือว่าราคาถือก็มูอ้วนพร้อมนะครับ39,000 บาทโครงสร้างดีเนื้อหนังดีพี่น้องครับแล้วก็ติดหูนิดนึงครับไปเลี้ยงจักหน่อยกับผสมได้เลยพี่น้องครับ เอาตัวต่อไปนะครับ เอาตัวนี้นะครับน้องกล้วยครับ
ตัวนี้เปิดไว้45,000 บาทจ้ะ
45,000 บาท
ท้องCY ได้2 เดือนจ้ะ
ผสมซีไว้2 เดือนแล้ว อันนี้คือยังคำหอมไว้ครับตัวนี้
อันนี้เป็นใบผสมจ้ะ
ใบผสมของทุกอันเลยนะครับเนาะ
จ้ะของทุกตัว
ตัวใดผสมตัวใดแน่มีให้หมดนะครับเนาะ
จ้ะมีให้หมดจ้ะ
ก็ว่าไงว่าเขาเก็บไว้เป็น story เป็นแฟ้มให้เขาพี่น้องได้เบิ่งเลย
จ้ะ
ผู้ใดต้องการว่าผสมตัวใดไว้แน่ก็มาเบิ่งเอานะครับตัวนี้ผสมได้เดือนแล้วครับซีไว้
ได้2 เดือนกว่าจ้ะยังบ่ทันตรวจท้องแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากต้องการตรวจท้องเราก็สามารถ
พอ อันนี้คือ2 เดือนกว่าให้ในตรวจท้องถ้าผู้ใดอยากได้ตรวจท้องก็มาตรวจได้นะครับค่าตรวจท้องให้เพิ่นลูกค้าตรวจเองจ่ายเองเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้จักบาทครับตัวนี้40,000ไหนก่อน
45,000 บาทค่ะ
45,000 บาทนี้ราคาสามารถต่อรองได้เนาะ
จ้ะ
เอาได้ที่เขาอยากยางออกงัวก่อนนะครับตัวนี้นะครับคลิปหัวดำออกโบดพี่น้องครับนี่ครับเครื่องดำออกโบดนะครับเม็ดสีดีครับนะลำโตดีนะครับนี่ครับ ถือว่ามันเป็นงัวน้อยครับพี่น้องครับแต่ว่าผสมซีไว้ไปแล้วนะครับ2 เดือนครับพี่น้องนะครับถือว่าเอาไปอยากต่อยอดกับแม่เบิ้งลองเบิ้งครับตัวนี้45,000 บาท โอ้พี่น้อง45,000 บาทครับพี่น้องนะครับมันเป็นงัวน้อยอยู่ข้างในสูงมาได้สูงประมาณ130นี่นะครับตัวนี้นะครับประมาณนะครับบวกลบนะครับ ก็ข้างในสูงครับแต่ว่าก็ถือว่าเม็ดสีได้มาแล้วครับมันก็งัวน้อยอยู่มันมีโอกาสใหญ่ขึ้นอีกอยู่ครับเพราะว่าแข้งขามันก็บ่น้อยปานใดครับก็ถือว่าใหญ่อีกอยู่นะครับ ราคา 45,000 บาทนะครับผสม CY 0 ก็ 6ไว้2 เดือนนะครับ ตัวต่อไปครับน้องกล้วยตัวนี้ด้วยครับ
ตัวนี้เปิดไว้59,000 บาทจ้ะผสมซีไว้ได้2 เดือน
ตัวนี้59,000 บาทผสม CY ได้2 เดือน
จ้ะ
ท่านในตรวจท้อง
จ้ะ
ท่านในตรวจท้องพี่น้องครับวันนี้คือโมหันต้องเฮ็ดจังซี่เพราะว่าสิให้พี่น้องเบิ่งครับว่าตัวนี้คือราคา 59,000 บาทก็คือว่าไงว่าผสมซีไว้ไปแล้วครับ ก็ถือว่าลำตัวยาวดีพี่น้องครับแล้วก็เม็ดสีก็ดีอยู่นะครับ แล้วก็เครื่องนำออกบดครับพี่น้องครับ59,000 บาทเป็นแม่สาวเนาะแม่สาวเขาในตัวทองครับตัวนี้นะครับถือว่าราคาก็มาต่อเอาครับ59,000 บาท เท่าไรมาแต่ราคาถือก้อนพี่น้องครับอันนี้ก็มันที่ค่อยๆแคบขึ้นไปเรื่อยๆครับอยู่นี่ครับแต่ว่าก็มาเบิ่งเอาครับงบเท่าใดก็เบิ่งเท่านั้นครับ ส่วนใหญ่ผมเบิ่งแล้วน้องกล้วยขายราคาถือก็มูละในนี่นะครับในห้อยนี่ครับแล้วก็ ที่เบิ่งนะครับก็มีของน้องกล้วยของพ่อเดชนะราคาถือก็มูนะครับที่เบิ่งนะครับ ก็59,000เนาะ
จ้ะ
ต่อได้หลายป่ะครับนี่
ก็ต่อรองได้อยู่จ้ะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้60,000จ้ะท้องพริกแดง2
60,000
เดือนกว่าคือกัน
ทองพริกแดง2 เดือนกว่าแต่ว่าตัวนี้ใบผสมบ่มีเห็นบ่
ก็สามารถเอามาได้จ้ะอันงัวบ้านเดียวกัน
อันนี้คือซื้อมาในวันเดียวกันเพิ่นท่านเอาใบผสมมาให้
จ้ะ
เห็นแฟนเพิ่นว่านะครับแต่ว่าสามารถเอามาให้ได้อยู่ตัวนี้ผสมพริกแดงไป2 เดือนครับแต่ว่าตัวนี้คือว่าไงออกโบดเม็ดสีดีครับ ลำโตดีเนื้อหนังดีครับพี่น้องครับบอกเลยว่างามนะครับ 60,000 บาทนะครับเนาะ
จ้ะ
แม่สาวท้องแรกนะครับ60,000 บาทครับตัวนี้โค้งสร้างไงข้อมูครับเม็ดสีดีพร้อมนะครับแล้วก็หลังตรงดีครับพี่น้อง60,000 บาท ผสมไว้แล้วก็ลึงกระชับดีครับตัวนี้นะครับลึงกระชับดีลำตัวยาวดีครับเนื้อหนังดีครับ60,000 บาทอ้าวตัวต่อไป
ตัวนี้45จ้ะ
ตัวนี้45,000 บาท
จ้ะ
ตัวนี้ทองว่าง
จ้ะท้องว่าง
ตัวนี้ลูกตัวไหนหูวะครับ
บ่รู้จ้ะ
บอลูเนาะบอลูต่อตรงๆสินะครับไม่ต้องไปตัวกันนะครับอันนี้ถือว่า ผมบอกเลยว่างวดตัวนี้มันเป็นงวดน้อยอยู่แต่ว่าแข้งขาดีพี่น้องครับแข้งขาใหญ่ดีอยู่ลำตัวก็ยาวดีแต่ว่าท่านเลี้ยงเต็มซื้อหลักการเห็ดเขามันจะติดงอหูจังหน่อยนึงเพราะว่ามันเป็นฮินดูบราซิลผสมลูกกระทบนะครับบ่ได้เขาซื้อแต่ว่าโครงสร้างดีอยู่ครับโครงสร้างง่ายนะครับเป็นงอน้อยอยู่นะครับน่าจะ ต่อใจนะครับ พอได้กับน้องกล้วยบางทีเอาดีครับตัวนี้
45,000 บาทจ้ะแต่ว่าก็โทรมาต่อรองได้จ้ะ
โทรมาต่อรองหน่อยนะครับเนาะ45,000 บาท
อันนี้ราคาห้องรวมส่ง100 กิโลจ้ะ
อันนี้คือราคาห้องรวมส่ง100 กิโล
จ้ะเปิดทุกตัวราคารวมส่ง100 กิโลหมดจ้ะ
กลัวไงว่าอยู่นี่คือราคารวมส่ง100 กิโลหมด
จ้ะ
หาหน้ารับเองกับรถได้อีกมันป่ะครับ
จ้ะ
เอาแล้วแต่สิรับเองหรือสิส่งนะครับเอาโอเคนะอันนี้คือราคารวมพร้อมส่ง100 กิโลเมตรครับ เอาตัวนี้นะครับทีนี้ ตัวนี้ในจักปีครับว่าตัวนี้
ตัวนี้
บอมันทองวางที่ไหนครับตัวนี้ผสมไป
ท้อง8 เดือนจ้ะผสม มดแดงไว้จ้ะ
ท้อง8 เดือนผสมไอ้มดแดงไว้นะครับตัวนี้ถือว่าโค้งสร้างสูงครับสูงยาวหัวโล้นกำเนิดบ้างแล้วนะครับ
จ้ะ
หัวโล้นแต่กำเนิดบ้างครับหรือว่าทำเขา
จ้ะหัวโล้นแต่กำเนิดจ้ะ
หัวโล้นแต่กำเนิดเพราะว่ามันเป็นจุนอันต้นเนาะขึ้นอยู่หัวทีนะครับเนาะคลิปหูดำออกโบดครับท้อง8 เดือนแล้วเนาะ
จ้ะ
มดแดง ท้องมดแดง8 เดือนจักบาทครับตัวนี้ห้องไว้
เปิดไว้130,000 บาทจ้ะ
130,000 บาทนะครับตัวนี้มีใบให้นะครับเนาะ
จ้ะ
แล้วก็น่าจะมีทองแล้วเนาะตอนนี้มันเริ่มย้านลงแล้วนะครับ130,000 บาทพี่น้องครับตัวนี้ครับ130,000 บาทก็ถือว่าราคาอันนี้คือราคาห้องครับหมองสีขายกันมาต่อรองเอาครับ เอานะครับก็เป็นง้อที หัวโลนครับเครื่องน้ำออกโบตัวนี้ก็ราคานิยมครับตัวนี้ครับ130,000 บาท
จ้ะ
ตัวต่อไปครับทางคุณก่อนบอกทางพี่
เอาทางพี่ก่อน
ก่อนครับพี่น้องครับตัวนี้หลายครับมีในขอดกับมีอีกนะครับมือนี้ แม่นี่เป็นแบบพอแพงแล้วเนาะเป็นบ่ครับ
แม่นี่มันหางของตะปูจ้ะ
หางของตะปู
จ้ะ
ทองว่างวางเพียงไหนครับตัวนี้
ท้องช็อกโกแลต3 เดือนจ้ะตรวจท้องแล้วจ้ะ
ผสมช็อกโกแลตต่อ3เลยพี่น้องครับของวิไลฟาร์มครับตัวทองแล้ว
จ้ะ
ติดทองชัวร์ตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้จุดเด่นเรียกว่าลำตัวยาวครับพี่น้องครับแล้วก็เครื่องนำออกโบดครับแล้วก็แต่ว่าจุดบอดก็คือว่ามันหางของกับตะปูเนาะ
จ้ะ
มันสีขาดนะครับหางมันเนี่ยก่อนมันขาดเนาะ
จ้ะมันก็บ่เชิงขาดดอกจ้ะมันหลุดไปของนะจ้ะ
มันหลุดนะครับมันไหนเนี่ยก่อนเขาเอิ้นมันก่อนมันหลุด เอาสีขาดสีหลุดกับพวกหูเนาะเบิ้งเอาครับตัวจริงนะเจ้าบาทครับตัวนี้
ตอนนี้เปิดไว้65,000 บาทจ้ะ
65,000 บาทเอา65,000 บาทครับในรู้ตัวนี้ครับ
ตอนนี้ท้องสองจ้ะ
ทองที่2นี่นะครับเนาะไปตัวต่อไปนี่65,000 บาทครับพี่น้องครับถือว่าลำตัวดีอยู่เมสซี่ก็ดีครับ ได้มาได้ใส่เนาะคือได้ไม่ติดหูทุกตัวเห็นเนาะครับ
อันนี้ของจากของคือฟาร์มเองจ้ะ
อันนี้เขาได้ขอโครงการนะเพิ่นว่าครับเพิ่นได้ให้ติดหูมันบ่โครงการกู้มาซื้องัวบ่เกี่ยวบ่
บ่จ้ะบ่เกี่ยวจ้ะอันนี้เป็นป้ายภานุวัฒน์ฟาร์ม
อ๋อไปคุณวัดฟาร์ม อันนี้เป็นงัวที่ดูวัคซีนเนาะ
จ้ะ
ท้องว่างว่าเขายังไงครับ
ไอผสมเป็นเทนไว้ได้2 เดือนแล้วจ้ะ
ส่วนใหญ่หานาเป็นงัวหูสิไปใส่เบนเทนเพราะว่าต้องการการเหนือนะครับ2 เดือนนะครับตัวนี้แต่ว่าครับราคาห้อง
เปิดไว้67จ้ะ67,000 บาท
67,000 บาทพี่น้องครับตัวนี้ผสมเบนเทนไว้ในลูกตัวครับว่าตัวนี้
เป็นตัวที่สองในท้องจ้ะ
ตัวที่2ในท้องพี่น้องครับตัวนี้คือว่าตัวที่2ในท้องผสมเบนเทนไว้ครับเอานับตัวท้องไหมครับตัวนี้
บ่จ้ะบ่ทันได้ตรวจ
มาให้ตรวจเพื่ออะไรมาตรวจเอาเนาะเอาไปเบิ่งตัวงามๆทีนี้ครับตัวนี้มีตัวงามๆหลายตัวพี่น้องอยู่ในนี่ครับบอกเลยว่าธรรมดาอยู่ในคอกนี่ครับ ถือว่า จุใจหมูหันมาคือผู้อื่นครับมันเขาเจ้าบางคนไทย20 นาทีครับแต่ผมนี่ไทยแค่บ่เกิน10 นาทีก็แล้วเพราะว่า รวดเร็วทันใจ ตรงประเด็นนะครับตัวนี้ขายครับตัวนี้
ตัวนี้ก็เปิดแบบว่าอยากขายปานใดดอกจ้ะ
ตัวนี้คือว่าไงมาเขาจะเอาเป็นแม่บ็อกเนาะแต่ไอ้ขออยากเบิ่งในตัวนี้เป็นพร้อมตัวไหนครับว่าตัวนี้
จ้ะ ตัวนี้ลูกของมดแดงจ้ะผสมแยกเพศ CY
ผสมแยกเพศซีไว้ไปนะครับเนาะ
จ้ะ
อันนี้คือมันเป็นแม่สาวทองแรกผสมเดือนนะครับตัวนี้แยกเพศไว้
ตอนนี้ได้5 เดือนแล้วจ้ะ
หาเดือนแล้วนะครับเนาะเอาถือว่างามพี่น้องครับโครงสร้างดีเนื้อหนังดีเมสซี่ดีครับพี่น้องครับเครื่องน้ำบอกโบดหางเป็นพัวครับลงหอดพื้นนะพี่น้องครับหางยาวครับ ตัวนี้นะครับคือว่าไงว่าตัวนี้คนบ่ได้ขายแต่ผมมาถามราคาคือแบบตัวนี้คือเปิดห้องไว้กันป่วยนะครับ เพราะว่าตัวที่ถือก็ถือตัวที่แพงก็แพง แต่ว่าครับน้องกล้วยตัวนี้
เปิดไว้170,000 บาทจ้ะ
170,000 บาทครับพี่น้องครับอันนี้คือราคากันป่วยครับเพราะว่าคนบ่อยากขายเดี๋ยวเป็นไม้บอกไว้มี2ตัวที่อยู่นี่ที่บ่ขายนะครับที่เหลือขายหมดนะครับ170,000 บาท ผสม CY แยกเพศนะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับหูเรื่องพี่น้องครับตัวนี้คือบ่เปิดราคาเปิดราคาแต่มันเป็นราคาขายเป็นราคาห้องไว้ซื้อๆครับอ้าวตัวสุดท้ายครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้65,000 บาทจ้ะ
65,000 บาทนะครับตัวนี้ลูกตัวใดครับ
ตัวนี้ลูก มดแดงจ้ะ
ลูกมดแดงนะครับเนาะเจ้ามดแดง65,000 บาทครับจะเดือนครับงวดตัวนี้
8 เดือนจ้ะมีใบมีหลอดจ้ะ
8 เดือนมีใบมีหลอดนะครับเนาะ ลูกมดแดงพี่น้องครับ8 เดือนมีใบมีหลอดให้ครับตัวนี้นะครับ
จ้ะ
65,000 65,000 บาทอายุ8 เดือนพี่น้องครับอ่ะโอเคนะครับตัวนี้ก็คือ ราคาที่ห้องไว้มีตัวไหนอีกวะครับที่เปิดราคาในข้อนั้นไปหมดบ่
ในคอกจ้ะ
ปะพาอย่างเบิ้งนะครับที่นี่นะครับมื่อนี้ผมพาพี่น้องมาอย่างเบิ้งในขอกน้ำครับวันนี้ก็คือ อันนี้คือขอกเขามีขอกอยู่นี่ครับมีขอกเดียว 2 ขอก
มีสองคอกจ้ะสามคอกกับคอกในบ้านอีกคอกหนึ่งจ้ะ
3 ขอกแซงว่ามือนี้ทอนงัวเขามาหนีนะครับมือนี้
จ้ะมื้อนี้ถอนมาเขามาไว้ที่นะคะ
โอ้แต่ว่าตัวนี้แม่ให้ดูว่าสิ้นแต่ว่าให้ลูกบางมันนี่งามพังเนาะครับเนาะ แสดงว่าโครงสร้างเฮ็ดเองหมดมั้นี่
จ้ะอันนี้เฮ็ดเองบ่ได้จ้างเลยจ้ะ
โอ้
นิโม
ไอจ้างไปเฮ็ดอยู่ของไอเดี๋ยวบ่นี่ <laughs> เอาสินะครับ แม่ลูกคู่นี้แม่นี่ในโลกโตลูกโตกับแม่ง้อแม่นี่
อันนี้เป็นตัวที่สองจ้ะ
ตัวที่สองตัวนี้พร้อมตัวไหนครับตัวนี้
มดแดงจ้ะ
พอหมดแดงนะครับเนาะเอามันลุกขึ้นมันซื้อนีโม่บ่
จ้ะนิโม
เอา
เอาเดี๋ยวเอาใหม่จ้ะ
ครับว่าเป็นยังครับตัวนี้ผมซื้อว่านีโม่ครับพี่น้องครับก็ถือว่างามลุกลุกลุก ลุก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  เอามันเป็นสีธรรมดาพี่น้องครับบอกเลยว่างามนะครับอยู่นี่นะครับ เอาเปิดประตูให้นะครับเปิดประตูให้เบิ้งนะครับวันนี้เอามาแล้วนะครับ ตัวนี้ลุงมดแดงนะครับ
ครับ
HK 520นะครับจะเดินคำว่าตัวนี้ลูกมันนะ
จะเข้า3 เดือน4 เดือนครับจะเข้า4 เดือน
จากเขา 4 เดือนนะครับ
จะเข้า4 เดือนครับ
ลูก HK 520เนี่ยเขา4 เดือนแล้วเอาเปิดประตูเขาเบิ้งในอยว่าเนาะ อ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับ จูงมาให้ไอ้เบิ้งนะครับมันออกว่าได้เนาะตัวนี้เนาะ เอานะครับ ตัวนี้เฮ็ดเองพี่น้องครับเฮ็ดของเองเลยครับตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตเข้ามาเบิ้งครับ แม่มันผสมไหมครับตัวนี้
ยังครับ
แม่ให้ผสมเนาะ
ครับผมได้แล้วครับ
เอานะครับ อันนี้คือเสน่ห์ของงัวฮินดูบอสซิ่งครับพี่น้องครับที่ว่าไม่ได้โครงกระดูกครับแล้วก็แต่ว่ามาที่นี่นะครับเพิ่นก็คือคนอีสานเขากับว่าพานะครับบามันนะครับเฮ็ดไห้มันเป็นแบบว่าดึงหู เข้ามาจักหน่อยแล้วก็ได้กล้ามเนื้อแล้วได้โครงสร้างที่ง่ายขึ้นได้มีกำเนิดที่ดีขึ้นครับ นี่แม่ลูกคู่นี้ขายป่ะครับ
ก็เปิดราคาอยู่ครับแต่ว่าใจก็บ่อยากขายครับคันได้ราคาก็ขายครับผม
เปิดราคา เท่าไหร่ครับแม่ลูกคู่นี้
เปิดไว้170,000ครับ
170,000 บาท
ครับผมราคาก็
แต่ว่าลูกมันนี่เรื่องกระชับดีครับพี่น้องเม็ดสีแดงกระแสบตาครับดอกเรื่องมันกระชับดีครับตัวนี้170,000 บาทนะครับเนาะ
ครับ
เอานะครับวันนี้คือวิศวกรครับ
ครับ
น้องแซกนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาหันคือแฟนเพื่อนครับวันนี้คือน้องแซกมาเองครับพี่น้องครับวันนี้ใส่ไม้ให้แล้วครับ170,000 บาทเพิ่งได้อายุ3 เดือนนะครับเนาะ
ครับ
มันใหญ่เกินอายุปกติ
จะ4 เดือนเนี่ยครับ
แต่เขาชื่อเลยครับว่าใหญ่เกินงวประมาณเท่าปกติเพราะว่ามันได้เรื่องโครงสร้างแม่มันมาครับเราเฮ็ดให้ลูกมันใหญ่นะครับเร็วนะครับได้เรื่องโครงสร้างมาครับแล้วก็ได้เม็ดสีมานะครับ โอเคครับเราดูเบื้องตัวต่อไปเลยครับ170,000 บาท แล้วแม่ลูกคู่นี้นะครับขายครับตัวนี้
ผู้นี้ เป็นงัวแบบเป็นงัวแบบงัวมุ่นครับงัว
หัวมูล
ครับผม
อ๋อเป็นส่วนใหญ่สมัยนี้เขาจะเลี้ยงหัวหูมาครับ
ครับผม
บัดนี้เขาก็เรียกเป็นบามัน ตัวนี้เป็นลูกมันบามันครับเป็นลูกหัวหู
ลูกมดแดงครับ
มดแดงแต่ว่ามันติดหูแมงมาอยู่นะครับเนาะ
ครับผม ครับติดแม่มาหลายอยู่ครับ
ขายครับตัวนี้จักบาทครับราคา
เปิดไว้100,000เหรอครับ
อันนี้คือเปิดห้องไว้แบบว่าเป็นงัวมูล
ห้องไว้ซื้อครับ
งัวมูลก็เลยห้องไว้ว่าอยากขายนะครับเอา100,000
งัวมุ่น
บาทครับตัวนี้ครับเอาผมไปยังเราดูตัวต่อไปครับตัวนี้คือว่าที่เด็ดอีก2ตัวนี้คือว่างามนะครับ บอกได้ว่า ตัวนี้ครับเป็นตัวที่2ตัวที่มันว่าอยากขายแต่ว่าอยากพี่น้องเบื้องว่างัวลูกผสมเขานะครับสามารถเม็ดสีกับกล้ามเนื้อสามารถ เฮ็ดให้พี่น้องอยากได้เลยครับเปิดให้เบื้องนะครับ เดี๋ยวเสียจุงให้เกาให้เบื้องพี่น้องครับคือว่า ตัวนี้เราว่าได้ขายเนาะ
ครับ
ผสมตัวได้ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมเคฟ31ไว้ที่เขา6เดือนครับ
KF31 จักเดือนนะครับจักเดือนก่อน
จะเข้า6เดือนครับ
จะเข้า6 เดือนแล้วนะครับตัวนี้นะครับ
ผ่าน
KF31
ก็น่าจะผ่านครับนมลงครับ
น่าจะพาน้ำลงนะครับเนาะสีแดงจะแสบตายพี่น้องครับแดงเป็นปลาขามเลยตัวนี้นะครับ ไปไหนมาได้ใส่นะครับคือมีตัวงามแท้นะครับ อันนี้คือนี่ครับเม็ดสีมันก็คือ นี่เนี่ยตัวงามๆพี่น้องครับ จะอันนี้คือลูกผสมที่ บางเทื่อนะผมมองว่ามันก็เฮ็ดให้คนเลี้ยงมีความสุขครับเพราะมันงามนะครับ เอานะลองห้องราคาบ่ขายมึงด้วยครับ
ห้องเปิดได้170,000แล้วครับผม
170,000ด้วยกันนะครับ
ครับ
แสดงว่าได้น้ำนองติ๊กครับน้องติ๊ก170,000นี่กับ170,000น้ำนองติ๊กครับอันนี้คือราคาบ่อยากขายเนาะ
แค่ไงก็จะว่าผมนะผมไม่อยากขายครับ
เอาโอเคครับอันนี้ไอ้ถามมาซื้อแล้วถามยกคอก็ซื้อครับแต่ว่ามี2ตัวคือราคา170,000 2ตัวนี้บ่ขายนะครับพี่น้อง เอาผมมาว่านะครับเอาโอเค สุดท้ายตัวผูนี่ขายครับตัวนี้ ตัวนี้ได้ลูกเป็นลูกซีไว้แบบยังไง
มีใบครับมีใบมีหลอดครับผม
นะครับมีคนถามหาอะไรพี่น้องครับว่าจะได้ลูกซีไว้เดี๋ยวไปเปิดเขาไอ้บ้างนะครับ
ตัวนี้ อายุประมาณจะเข้า12เดือนครับ
เขา12 เดือน
ครับ
ลูกซีไว้สูงกว่า6พี่น้องครับถือว่างามครับตัวนี้ครับ ให้เบิ้งเลยนะครับ
ไปเองค่ะไป ยัง
เอาไปยังครับเม็ดสีได้อยู่แล้วครับไม่ต้องออกอะไรครับเพราะว่ากล้องไอ้มันปรับสีได้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าสีดีครับแล้วก็ลึงกระชับดีนะครับ ตัวนี้นะครับเก็บเม็ดสีได้หนังหนานะครับแข้งขาใหญ่ครับตัวนี้นะครับ
ไปยัง
เครื่องดำออกโบสนะครับไข่ก็ดำนะครับขีบหูดำ นะครับสมส่วนมาทุกอย่างครับลำตัวยาวครับตัวนี้ครับลำตัวยาวดีหนอกตรงครับพี่น้องหนอกตั้งตรงนะครับบ่ได้ลมนะครับ เอาถือว่าผ่านอยู่จังหวัดครับตัวนี้หันหน้าที่เปิดขาย
เปิดได้120,000ครับ
120,000 บาทเอานี่คือลูกผสมครับคนทองไว้120,000 บาทครับพี่น้องครับที่แรกว่าเถียมาคุ้มฝูงไว้ว่าครับเอาช่วงเอายัวๆไว้
มาคุ้ม ครับ
เอาครับ120,000 บาทครับพี่น้องครับเป็นงวลูกผสมลูกซีไว้0กับ6ครับหน้าตาดีรอพร้อมนะครับ ถือว่าต่อยอดได้เลยผู้ใดจะไปผสมคุ้มฝูงครับ อันนี้คือราคาห้องเนาะ
ราคาห้องครับผม
มองสีขายกับมี
ห้องที่ขายก็มีครับ
เอามองสีขายกับมีครับพี่น้องครับถือว่าเอาอันนี้คือของสมบัติแพ่งกันบัตรกันก็ผัดกันชมครับพี่น้องครับเอาเบิ่งว่าของเสริมมาเป็นไงนะครับ เอาสีดึงเอามาโชว์ว่าครับเอาโชว์ข้างนอกได้ก็ได้เอา ไปนะครับเดี๋ยวให้มัน กำลังฝึก เขากำลังนั่นนะครับเอาให้เบอร์ข้างนอกพี่น้องครับ ว่ามันขี้ลายครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับถือว่างามเลยแหละครับกล้ามเนื้อกับมาเต็มครับ กล้ามเนื้อมาเต็มแล้วก็เนื้อหนังกับมาครับเม็ดสีก็ได้ครับโบดพร้อมพี่น้องครับ ถือว่าเอาคือว่าบ่ธรรมดาครับตัวนี้ครับ120,000 บาท ผู้ใดต้องการพอคุ้มฝูงนะครับเอาไปทำมาหากินได้ครับอยู่นี่ครับ120,000 บาทนะครับ จุดเด่นคือเม็ดสีเนาะ กับกระดูกง่ายครับกระดูกง่ายแล้วก็หนาหนาหนังหนาครับ แล้วก็อายุยังหน่อยอยู่นะครับสามารถไปฝึกได้เห็นมีความเชื่องครับ120,000 บาทอ้าวโอเคครับมาที่นี่ถ้าผู้ใดอยากที่ใส่บริการเห็นว่าสื่อว่าเขาเนี่ยมีเบอร์ติดต่อครับ
มีครับผม
เบอร์ยังเนาะครับ
0988725998ครับ
เอาไม่ไอสมองหน่อยไหมครับเอาครับ
0988
0988
725
725
998ครับ
998น้องนะครับ
น้องแซกครับผม
น้องแซกแล้วก็บ้านอยู่หม้องไหนครับบ้าน
บ้านอยู่ อำเภอบรบือครับบ้านโนนราศีครับ
บ้านโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเนาะ
ครับผม
สามารถโทรหาได้ตลอด24ชั่วโมงครับเนาะ
24 ชั่วโมงเลยครับ
เอาสำหรับวันนี้ผมไปพี่น้องแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ